สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับการไลฟ์สดครั้งนี้ วันนี้นะครับ วันนี้ จะมา รีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ วันนี้คอมพิวเตอร์100 บาท คอมพิวเตอร์100 บาทนะครับ จากร้านของเก่านะครับ คอมพิวเตอร์100 บาท มาดูสิครับว่าคอมพิวเตอร์100 บาทเรา จะมีอะไรเสียบ้างนะครับ หรือว่ามันจะคุ้มไหมนะครับ กับคอมพิวเตอร์100 บาทจากร้านของเก่า ครับมาชมกันเลยนะครับ อันนี้เปิดฝาข้างเรียบร้อยแล้ว แสงอาจจะจ้าไปนิดผมปิดแสงก่อนปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือคอมพิวเตอร์ PC 100 บาทนะครับ ราคา 100 บาทที่เราซื้อจากร้านของเก่า เราไม่รู้อะไรเสียบ้างนะครับ เข้ามาเปิดดูข้างในนะครับ อุปกรณ์ข้างในเนี่ยดูสมบูรณ์ครบหมดทุกอย่าง มี power supply มี CD-ROM มี hard disk นะครับ มี hard disk มีพัดลม CPU มี CPU ข้างใน มีแรมนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนปกตินะครับ มีการ์ดจอนะครับ การ์ดจอ MSI นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะ สมบูรณ์ <coughs> โอเค ก่อนอื่นนะครับ เรา ก็เหมือนกับคนทั่วไปนะ ลองก่อนว่าเราไม่รู้ว่ามันอะไรมันเสียกันบ้างนะครับ ตั้งกล้องก่อน เราไม่รู้อะไรเสียบ้างนะครับ ก็มาลองกันเลย ก่อนอื่นมาเสียบสายไฟก่อน ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ก็จะเป็นช่องเสียบ ไฟ 220 นะครับ ช่องเสียบ AC 230 โวลต์นะครับ ตรงช่องนี้เราก็เสียบปลั๊กไปเลยนะครับ แล้วก็ไปเสียบกับ ปลั๊กไฟที่บ้านนะครับ นี้เราก็ลองเสียบปลั๊กไฟ ระเบิดเถิดเทิงหรือเปล่า ลองชมกันนะครับ เสร็จปุ๊บเปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์เสียบไฟแล้วเปิดสวิตช์แล้วไฟไม่ทำงานนะครับ ไฟไม่ทำงาน โอเค ไฟไม่ทำงาน เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ ก่อนอื่นถอดปลั๊กไฟก่อน ปึ๊บถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเรา มาถอดนี่ เบื้องต้นคือเขาน่าจะ เบื้องต้นเนี่ยเขาน่าจะ ขายทิ้ง เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันจะใช้อะไรได้บ้าง เพราะว่ามันเปิดไม่ติดนะครับ นี่ <coughs> เรามาตรวจสอบดู ทีนี้เรามาตรวจสอบดูว่า power supply ใช้งานได้ไหม กล้องมันซูมไม่ได้เนาะมองอย่างนี้ไม่ได้ อีกชั้นนึงไหม หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่า power supply ลองดูว่า power supply ใช้ได้ไหมนะฮะอันนี้จุดแรกนะครับ ขั้นตอนแรกในการตรวจสอบนะครับตรวจสอบ power supply ก่อน เราก็ ถอดสาย power supply ออกให้หมดเลยนะครับถอดสายออก จากบอร์ดให้หมด ครับ ถอดสาย power supply ออกให้หมด จริงนะ โอเคก่อนอื่นเราถอด power supply ออกนะครับแล้วหา สายไฟนะสายไฟมาจ้ำเป็นสวิตช์ นะครับขั้วสวิตช์ก็จะเป็นขั้วสีเขียวนะครับสีเขียวกับสีดำ หาสายไฟมาจ้ำรวมกัน อันนี้ผมก็ได้นี่ นะ สีเขียวกับสีดำนะครับ จ้ำแทนสวิตช์นะครับ เสร็จปุ๊บ พอเสร็จเราจ้ำแทนสวิตช์แล้วเราก็เสียบปลั๊กเลย ขอย้ำในขณะนี้ทุกอย่างในเมนบอร์ดต้องถอดออกให้หมดนะครับนี่ถอดสายไฟออกให้หมดเหลือแต่ชุดเมนบอร์ดเหลือแต่ power supply อย่างเดียวนะครับเราจะตรวจสอบว่า power supply เสียหรือเปล่านะครับ ต้องขอย้ำว่านี่คือคอมพิวเตอร์100 บาทจากร้านของเก่า จะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับลองมาตรวจสอบกันดู อันนี้ผมจะเสียบปลั๊กด้านหลัง ปึ๊บ อันนี้เสียบปลั๊กไฟ ถ้าติดพัดลมหลังเครื่องจะติดแต่ถ้าไม่ติดแสดงว่า power supply เสีย เสียบไฟแต่ถ้าระเบิดก็คือระเบิด 1 2 3โอเคผมปรากฏว่า power supply ทำงานได้นะครับ power supply ทำงานได้มันมีไฟมันมีพัดลมหมุนนะครับมีพัดลมหมุนที่นี่ ผลสรุปว่า power supply ใช้งานได้นะครับไม่เสีย <coughs> พัดลม เห็นไหมเมื่อกี้พัดลมมันหยุดแล้ว power supply ทำงานได้แสดงว่า power supply ไม่เสียแล้วทำไม กดสวิตช์เปิดเครื่องถึงไม่ทำงานนะครับ ต้องมาตรวจสอบกันดู power supply ตรวจสอบแล้วว่าไม่เสียนะครับอันนี้เป็นจำแล้วไม่เสีย เรามาตรวจสอบดูทำไม กดสวิตช์แล้วใช้ไม่ได้ ครับอาจจะเกิดจากสวิตช์ ครับอาจจะเกิดจากสวิตช์ของหน้าเครื่องเสียนั่นเองก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาดูสวิตช์ ตรงนี้ ปึ๊บ ต้องมาเช็คสวิตช์ตรงนี้ เดี๋ยวเราใส่ ไฟไว้ที่เดิมก่อนโอเค เสร็จปุ๊บอันนี้ใส่ power supply เข้าไว้ในเมนบอร์ดแล้วนะครับมีทั้ง ซ็อกเก็ต24 pin กับซ็อกเก็ต12 โวลต์เลี้ยง CPU ใส่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเสียบปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กไฟเพื่อตรวจสอบคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์หน้าเครื่อง ยังไม่ติดนะครับ อาจจะเกิดจากสวิตช์เสียก็ได้ เอาเครื่องนี้เครื่อง มองนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาถอดไฟก่อน เรามาถอดไฟก่อนนะครับแล้วเรามาตรวจเช็คตรงสวิตช์นี้เดี๋ยวเอามิเตอร์มามิเตอร์ ครับอันนี้เราต้องมีผู้ช่วยนะครับ ให้ผู้ช่วยไปหยิบมิเตอร์นะครับ นี่แหละของใหม่นี่ ของใหม่ นี่เรามาสอนการใช้มิเตอร์ด้วย นี่ มิเตอร์ซันว่า แถมถ่าน เอา ไขควง จะให้เนมไปใช้สักอัน ใส่ถ่านในข้อหนัง ครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะลองจ้ำสวิตช์กับตัวนี้ก่อน นะ มันตรงนี้เนี่ยถูกต้องมันตรงตรง ปุ๊บ กดนิดนึงเปิดนะเนี่ย เนมแกะนี่
ขั้วลบใช่ไหม
ใช่ ไอ้นี่ขั้วลบอันนี้ขั้วบวก เห็นไหมเขาจะบอกมาฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบเห็นไหม ปึ๊บเราก็ใส่ข้างหลังก่อนใส่ลบก่อนพอลบเป็นสปริง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ บวกมาอันนี้ลบเห็นไหมมันจะเขียนว่าลบ นี่เขียนว่าบวก
ถูกว่า
น็อต โอเคเดี๋ยวเรามาลองไปด้วยกันนะครับกับคอมพิวเตอร์ที่เราซื้อมาจากร้านของเก่า100 บาทนะครับว่าอะไรมันเสียเมื่อกี้ผมถ้าใครดูไม่ทันนะครับกลับไปดูย้อนหลังนะครับว่าผมได้ตรวจสอบ power supply ผมได้ตรวจสอบ power supply แล้วนะครับเมื่อกี้ power supply ว่าตรวจสอบอย่างไหนตรวจสอบแบบไหนนะครับว่าจ้ำสายอะไรนะครับถึงจะรู้ว่า power supply ว่าเสียหรือไม่เสียเมื่อกี้ทดลองแล้วว่า power supply ไม่เสียนะครับอันนี้เราก็เลยใส่ไว้ในบอร์ดเหมือนเดิมครับวันนี้เราจะมา test ว่าสวิตช์ เราจะมา test ว่าสวิตช์ เสียไหมนะครับสวิตช์หน้าเครื่องเสียหรือเปล่าครับเราจะมา test กัน อันนี้ ทีมงานกำลัง ใส่แบตเตอรี่ให้กับ power supply มิเตอร์นะครับนี่คือมัลติมิเตอร์นะครับ เราจะมาสอนการใช้มัลติมิเตอร์กันด้วยอันนี้ผมจะตั้งย่านเป็นย่าน buzzer นะครับที่มีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะครับ ฟังเสียงกันก่อน เห็นไหม นะฮีเตอร์จะมีเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ดลักษณะการแบบนี้คือถ้ากดสวิตช์ไปแล้วสวิตช์ถึงกันมันจะดังจี๊ดจี๊ดนะครับ ทีมงานกดสวิตช์ หลังเครื่องนี่สวิตช์หน้าเครื่อง เดี๋ยวนะกดค้างไว้กดค้างไว้ ปล่อย กดอีกทีตรวจสอบ ตีดปล่อยตีด ปล่อยโอเคสวิตช์ไม่เสียนะครับอันนี้สวิตช์หน้าเครื่องไม่เสียนะครับก็มาตรวจสอบกันดูนะครับบางทีอาจจะเกิดจากตัวที่เมนบอร์ดเองเสียก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะใส่ สวิตช์ไว้ที่เดิม นะครับจะมาดูว่าเราซื้อคอมพิวเตอร์100 บาทกับร้านของเก่ามันจะคุ้มไหมนะครับบางทีอาจจะไม่คุ้มอาจจะปิดคลิปเร็วนะครับเพราะว่าเมนบอร์ดเสียก็จบ แต่ถ้าเมนบอร์ดไม่เสียก็ไปต่ออีกครับ โอเคเมื่อกี้เรา test สวิตช์ไปแล้ว เดี๋ยวเราขอความชัวร์หน่อยนะ ว่าที่เขาต่อมาตั้งแต่แรกเนี่ยถูกต้องไหม เช็คไฟก่อน ข้างบนเป็นสวิตช์ข้างล่างเป็นสวิตช์ reset โอเคถูกต้องส่วนอันนี้อะไร อันนี้คือไฟ ไฟ LED โอเคอันนี้อาจจะยังไม่ได้ใส่ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็จะ test แค่สวิตช์อย่างเดียวก่อน ครับต่อถูกต้อง ทำให้มันตรวจสอบตรงนี้นี่ ตรงนี้ช่องเสียบซ็อกเก็ตตรงนี้มันจะเขียนว่า อะไรเนี่ย ข้างล่าง HD เป็นบวก HD ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นไฟคู่นี้ไฟคู่สีเขียว นะส่วนด้านบนสีเหลืองสีขาวเนี่ยจะเป็น power นะสวิตช์ power อันนี้สลับขั้วได้ส่วนข้างล่างจะเขียนว่า reset reset จุดนี้ก็สลับขั้วได้ ไม่เป็นอะไรถูกต้องการเดินสายของเขา ถูกต้องนะครับถูกต้องอันนี้ถ้าไม่ติดคือเมนบอร์ดเสีย น่ะดึงปลั๊กไฟก่อนตอนนี้เรามาเปิดเสียบไฟนะครับ3 2 1เปิดสวิตช์ โอเค สรุปคร่าวๆก่อน ผมคิดว่าเมนบอร์ดเสีย เมนบอร์ดเสียนะ อันนี้เราจะรื้อออกหมดเลย รื้อให้ทุกคนได้เห็นกันเลย เห็นกันจะๆเอาไข่ควงตัวสีแดง แดงเล็กแดงเล็กในกล่องในตู้นี้ กระเป๋า โอเคเราจะ เปิดให้หมดเลยฮะแกะออกให้หมด ให้มันไม่เหลืออะไรเลย ถอดไฟ power supply ออกทั้งหมดถอดไฟออกหมดทุกส่วนเลย ถอดไฟออกให้หมด แม้กระทั่ง ซ็อกเก็ตที่อยู่ในเมนบอร์ด สาย SATA สีฟ้าก็ถอด สายสวิตช์สาย reset ถอดออกให้หมดนะครับเหลือแต่เมนบอร์ดแล้ว ไหนไอ้พวง <coughs> เก่งมาก ถอด น็อตนะครับถอดน็อต อันนี้ถอดกระจอก่อนถอดกระจอ วางน็อต น็อตอยู่2ตัวนะครับโอเคมาช่วยกันมาลุ้นกัน มาลุ้นกันเลยว่าจะเปิดติดหรือเปล่า ถ้าเมนบอร์ดเสียก็จบนะครับเพราะว่ามัน ซื้อเมนบอร์ดดีกว่าซื้อเมนบอร์ดใหม่ดีกว่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ซื้อมาในราคา100 บาทจากร้านของเก่านะครับสภาพข้างใน ดูโอเค นะครับดูโอเคเลยทีเดียวแต่ เอามา test แล้ว ผลปรากฏว่าเมนบอร์ดน่าจะมีปัญหานะครับวันนี้ถ้าเป็นช่างถือว่าคุ้มนะครับแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปไม่คุ้มนะครับ เป็นคนทั่วไปไม่คุ้มอันนี้ผมจะถอด power supply ออกมาข้างนอกเลยเพราะเดี๋ยวจะยกออกจาก เคส งั้นเดี๋ยว
มอเตอร์ปอร์ตทำไงเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ ถูกต้องเมนบอร์ดเสียเราก็ไม่ต้องไปนั่งซ่อมครับเพราะเมนบอร์ดอุปกรณ์มันเล็กส่วนใหญ่เป็น IC ชิปทั้งนั้น ก็เดี๋ยวนี้ก็หามือสองไม่แพง ก็หาได้ราคาหลักร้อยได้ หรือถ้าอยากจะได้ใหม่ๆก็เป็นของใหม่ก็1,000 กว่าบาทครับโอเคผมจะยกเคสออก เรามาดูกันคอมพิวเตอร์100 บาท ที่ได้มาจากร้านของเก่า นะครับอันนี้ให้ดูกันให้เห็นเลย อันนี้เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดกับ power supply test แล้วไม่เสียนะครับ power supply ตัวนี้ โอเคก็ test กันให้เห็นไปเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค เราจะใช้แค่2เส้น เป็นสาย24 pin นะครับ24 pin ชุดใหญ่ที่จ่ายไฟเลี้ยงให้กับเมนบอร์ด1ชุด แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุด12 โวลต์จ่ายไฟเลี้ยงให้กับ CPU นะครับ ชุดนี้ เราจะใช้แค่2เส้น ในการต่อกับเมนบอร์ดนะครับ ส่วนสวิตช์เดี๋ยวเราใช้ไขควงจ้ำเอา ลอง test นี้ก่อน นะ ตรวจสอบ สวิตช์ที่เราจะต้องกดคือตัวนี้นะครับ คู่นี้คู่แรกจะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ คู่ที่2จะเป็นสวิตช์เปิดปิด เรียบร้อย เดี๋ยว เรามาตรวจสอบเอามาตรวจสอบสายไฟก่อนว่ามันเสียหรือเปล่านะ นี่ ไม่ใช่ ทำ test ไป test มาแล้วสายไฟเสียใช้ไม่ได้ตรวจสอบสายไฟว่าขาดหรือไม่ขาด นะครับหัวท้ายมาเลย แล้วก็ สายไฟ test buzzer ใช่ไหมอย่างนี้ นี่เป็นการ test ว่าสายขาดหรือไม่ขาด ในการจิ้มอีกสายหนึ่งจิ้ม ที่ขั้วปลายสายฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งมาจิ้มที่ปลายสายฝั่งหนึ่ง ครับ อันนี้ ติดนะครับ ฝั่งนี้ติด ติดคือไม่ขาดนะครับ โอเค จะติดข้างหนึ่งไม่ติดข้างหนึ่งอย่างที่เราเช็คนะครับ อันนี้ถูกต้องครับ สายไฟไม่เสียนะ สายไฟไม่เสีย นี่ LED ไม่ติด ปกติ LED ต้องติด แต่ไม่เป็นไร โอเคเรา เสียบ power supply นะครับ เสียบ power supply ไปแล้ว เสียบสายไฟ 3 2 1 เสียบปลั๊ก ปึ๊บ โอเค หลังจากเราเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บ เรามากดสวิตช์ครับ เรารู้ได้ทันทีว่าตอนนี้เมนบอร์ดเสียนะครับคือสิ่งที่เราซื้อมาจากร้านของเก่าราคา100 บาท เมนบอร์ดเสียนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่สามารถที่จะบูตเครื่องได้ run ได้ และก็ทำงานได้นะครับ ทำงานไม่ได้นะครับ เราก็มาดูว่า สิ่งที่เราได้ ครับเดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อน สิ่งที่เราได้กับ100 บาทในครั้งนี้นะครับจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง สิ่งที่ได้เมื่อกี้ที่เราทดลองแล้วคือ power supply ตัวนี้ไม่เสียแน่นอนนะครับตัวนี้ power supply ตัวนี้ออก 12 โวลต์ออก 5 โวลต์ออก 3 โวลต์เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับไปใช้กับไฟแสงสว่างได้หรือใช้กับ ปั่นมอเตอร์ พัดลมหรือว่ามอเตอร์ปั๊มน้ำหรือว่าแสงสว่างได้นะครับจุดนี้เอาไปใช้งานได้ power supply นะ1 2แรมนะครับแรมตัวนี้คิดว่าไม่เสียนะครับแรม2ตัว CPU ไม่เสียแน่นอนครับ3 CD-ROM นะครับ CD-ROM ไม่แน่ใจว่าเสียหรือไม่เสียนะครับอาจจะต้องกลับไปอยู่ร้านของเก่าเหมือนเดิม 4 ฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์ก็ 50-50 ต้องลองก่อนนะครับว่าติดหรือไม่ติดนะครับ โอเค สรุปได้แล้ว สำหรับคอมพิวเตอร์100 บาทนะครับที่ได้มาจากร้านของเก่า สรุปถามว่าคุ้มไหมถ้าเป็นช่างคุ้มครับแต่ถ้าไม่ใช่ช่างไม่คุ้ม สำหรับคลิปนี้ ไลฟ์สดนี้สวัสดีครับ